ด้านสำนักข่าวต่างประเทศก็ยังคงติดตามทำข่าวหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ล่าสุดก็ยังมีการรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แสดงความเป็นห่วงประชาชนชาวไทยที่ไปรอเวลาเข้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าจะไม่ได้รับความสะดวกจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่คำนึงถึงเรื่องดังกล่าวให้มากโดยให้จัดช่องทางเพื่อให้ประชาชนมาเข้าแถวและให้อำนวยความสะดวกในด้านการจราจรเป็นสำคัญเพื่อรองรับประชาชนชาวไทยจากทั่วสารทิศที่จะแห่แหนกันมาอย่างต่อเนื่องเพื่อมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นอกจากนี้ยังรายงานด้วยว่าสภาพอากาศในประเทศไทยช่วงนี้มีทั้งแดดจัดและฝนตกหนักในวันเดียวกันแต่ก็เห็นได้ว่าประชาชนชาวไทยไม่ย่อท้อที่จะรอเวลาเพื่อให้ตนเองได้มีโอกาสเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ